ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอกราบระลึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่เคารพบูชาอย่างสูง ท่าน พระ อาจารย์เสริมพรหรือท่านเจ้าคุณ พระวชิระวรคุณเจ้าคณะอำเภอ บางพลี และก็เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ตอนนี้มีศักดิ์เท่ากันแล้ว แต่ว่าพระอาจารย์น่าจะดีกว่าหน้าตา ขอเจริญพรทุกท่าน สาธุ สาธุ นะโมทามิ แม่ปลื้มใจเห็นท่านทั้งหลายมาทำบุญ ในครั้งพุทธกาลก็มีเรื่อง โยมคนหนึ่งไปทำบุญพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า บุญนี่ ทำไว้เยอะๆเหมือนกับญาติพี่น้องของเรานี่จากไปนานนาน และเขาก็หวนกลับมา ที่บ้านยังมีชีวิตอยู่ต่างคนต่างโผเข้ากอดแบบสโลโมชั่นโอ้โหจุ๊บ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 กันใหญ่เลยดีใจได้เห็นญาติพี่น้องกลับมา บุญก็จะเป็นเช่นนั้นก็จะเข้ามา ออบอ้อมที่จิตของเรา ให้จิตของเราเบิกบานแช่มชื่นอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการทำบุญคือการทำจิตให้ใสอยู่เรื่อยๆการทำบาปคือทำจิตให้ขุ่น เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เก็บมาคิดมาเป็นอารมณ์อันนั้นก็ไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่ผ่านเอาไปเอามาไม่ผ่านหมดตัวเองเป็นคนทุกข์ตัวเองเป็นคนเศร้า พระเจ้าตรัสว่าหลวงพ่อนะบอกว่าจิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาป เรากำลังสร้างบาปให้แก่ตัวเอง ทำไมต้องไปทำให้จิตมันเศร้าทำไมต้องไปทำให้จิตมันเหงา ทำไมไปทำจิตให้ว้าเหวทำไมไปทำจิตให้กังวลมันสร้างจุดดำท่านว่าอย่างนี้ไอ้จุดดำมันมากเท่าไหร่จุดใสก็ค่อยๆจางไปจางไปในที่สุดก็ดำปึ๊ด พอดำปึ๊ดแล้วก็ตบต่อยกันได้ด่ากันได้ เรียกว่าไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหม ขนาดนั้นนะ หน้าอินก็ด่าได้หน้าพรหมก็ด่าได้ เพราะจิตดำเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าจิตใสสิเนี่ย ไม่ด่าแล้ว มีแต่ความปรารถนาดีต่อกันมีแต่ความหวังดีต่อกันอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะจิตใสมันเป็นบุญ บุญก็เลยนำความสุขมาให้สุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดี ท่านทั้งหลายเอ้ย หลวงพ่อของเรานี่มีความปรารถนาดี มาสร้างวัดศรีรัตนธรรมารามนี่ ท่านบอกว่าให้มีอรัญญวาสี คือพระสายปฏิบัติ ที่อรัญญวาสีก็ต้องหามาทางปริยัติด้วย ให้เรียนก่อน ก็เลยมีเรียนบาลีอยู่ที่นี่ เมื่อเรียนบาลีรู้ธรรมะมากมายก็ออกมาปฏิบัติ เหมือนกับมีสองวัดอยู่ในนี่ ทั้งวัดป่าและก็วัดบ้าน ท่านสร้างกุฏิไว้ให้เป็นพระปฏิบัติ นี่คืออรัญญวาสีแปลว่าวัดป่า คามวาสีหมายถึงวัดที่อยู่ใกล้บ้าน ก็เลยสองวัดอยู่ด้วยกัน แต่ที่วัดจริงๆก็คือวัดใจของเราเนี่ย วัดใจของเรา ใจใสหรือยัง ใจขุ่นหรือยัง หรือว่าใจหงุดหงิดหรือยัง วัดตรงนี้ ถ้าเราวัดทุกวันทุกวัน โอ้ มันขุ่นแล้ว โอ้ มันหงุดหงิดแล้ว บาป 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 บอกตัวเอง บาป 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 มันจะทำให้จิตมืดมน ถ้าจิตมืดมนแล้วตบต่อยกันได้ ฆ่าสามีก็ได้ ฆ่าภรรยาก็ได้ ฆ่าตัวเองก็ยังได้เลย เพราะอะไรจิตมันดำ มองไม่เห็นความดีของคนอื่น ตัวเองก็มองไม่เห็น สุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย แต่ถ้าจิตใสล่ะ ทำไม่ได้ โอ้สามีเรา โอ้ภรรยาเรา โอ้เพื่อนเรา โอ้ใครๆ แม้แต่ตัวเราก็อยากจะอยู่มีชีวิตต่อไปเพื่อสร้างบุญกุศล เพราะว่าชีวิตนี้กว่าจะได้มาเนี่ยมันยากมาก เมื่อได้มาแล้วจะมาทำให้มันเสียหายเนี่ย มันเสียดายโอกาส หลวงพ่อพูดบ่อยๆว่า คนเราที่เกิดมานี่ไม่ใช่เกิดมาได้ง่ายๆ เกิดมาเพราะบุญกุศลที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว แต่การเกิดของคนนี่ ทำไมไม่หล่อเหมือนกันหมด ทำไมไม่สวยเหมือนกันหมด ทำไมไม่รวยเหมือนกันหมด ทำไมไม่ฉลาดเหมือนกันหมด ทำไมต้องแบ่งคนโง่คนฉลาด ทำไมต้องแบ่งคนรวยคนจน ทำไมถึงแบ่งคนหน้าตาดีคนขี้เหร่ แถมยังมีคนพิการอีกต่างหาก ลองคิดดู เพราะว่าบุญกุศลต่างคนต่างสร้าง เมื่อต่างคนต่างสร้าง บุญกุศลนั่นเองแบ่งคนให้แตกต่างกัน เราไม่อยากแตกต่างหรอก ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องหล่อทุกคนหมด ผู้หญิงก็สวยทุกคนหมด แล้วก็ร่ำรวยทุกคนหมด แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เหมือนใครนั่นเนี่ยที่มาทำสังฆทานเนี่ยเอาผ้าห่มมา ใกล้จะหน้าหนาวแล้ว โอ้เขามาถูกกาลเวลานั่นเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าทำบุญวันเกิดด้วย ทำบุญวันเกิดนี่ตามหลักแล้ว ถ้าพ่อแม่ของเรายังอยู่ ต้องไปหาท่าน ไปกราบขอขมาโทษท่าน ไปล้างเท้า ไปนวด ไปเฟ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าบิดามารดาเป็นอาหุเนยบุคคล บุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้ เป็น บุพพาจารย์คืออาจารย์คนแรกของโลก และก็เป็นเทวดาชั้นสูงคือเป็นพระพรหมของโลก เพราะนั้นคุณธรรมทั้งหมดเนี่ยกว่าจะสร้างมาเป็นพ่อเป็นแม่ได้ โดยที่มีโยม จำชื่อไม่ได้มีหลานมาก็รักหลานมาหลานมานี่ติ๊กคุ้นเคยกับหลานหลานก็จะมาหาเขา แต่ถ้าไม่คุ้นเคยเขาก็ไม่ไปบุญก็เหมือนกันบุญที่มันคุ้นเคยก็จะมาหาเรา แต่เราสร้างบาปบาปก็คุ้นเคยกับเรา ก็เลยทำให้เราเศร้าทำให้เราเบื่อทำให้เราเซ็งทำให้เราผิดหวังในชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพ่อแม่แม่อยู่เราก็ ไปเคารพไปกราบท่าน พาท่านไปเลี้ยงข้าว พาท่าน ไปขอขมาบอกว่าวันนี้วันเกิดของโลก กรรมใดที่โลกได้ทำกับคุณพ่อคุณแม่จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ลูกขอขมากรรมขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้โปรดยกโทษให้แก่ลูกด้วย อันนี้หลวงพ่อท่านบอก เพราะว่าพ่อแม่มีบุญคุณมากถ้าลูก ไม่ สำนึกในบุญคุณต่อคุณพ่อคุณแม่ ทำธุรกิจก็ล่มจม ไปทำอะไรก็เสียหายและก็ไม่เจริญในชีวิต หลวงพ่อจึงเขียนบ่อยว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาสคสท่านก็เขียนบ่อยๆท่านก็บอกบ่อยๆว่าคนใด ที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบิดามารดานั่นคือคนดี คนดีไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาว่าหล่อสวยร่ำรวยอย่างไรแต่คนนั้น สำนึกในบุญคุณของคนบุคคลนั้นถือว่าเป็นคนดีหลวงพ่อว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยถือว่าโชคดีแล้ว และก็วันเกิดของเรา เรามาทำบุญในวันเกิด เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว อุทิศบุญกุศลไปให้เพราะว่าไปอยู่อีกมิติหนึ่ง มันไม่มีโอกาสได้ทำบุญแล้วต้องรอบุญจากลูก จากญาติพี่น้อง ที่มีชีวิตอยู่ส่งผลไปให้ นี่เรียกว่า ทำหน้าที่ลูก หน้าที่พ่อแม่ก็มีอยู่แล้วเช่นเลี้ยงลูกให้ดี มีอะไรก็ทุ่มเทให้ลูก ทำยังไงลูกจะมีความเจริญก้าวหน้า ถึงเวลาก็ส่งให้ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือต้องเรียนดีๆด้วย มีความคิดว่ามองอนาคตลูกแล้ว แต่ลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่ไปติดต่อโรงเรียนให้แล้วไปส่งไปรับไปส่งไปรับคือส่งเสริมการศึกษาของลูก เมื่อลูกจบการศึกษา พ่อแม่ก็ดีใจ ภาคภูมิใจว่าลูกนี้ มีการศึกษาเอาตัวรอดได้ ยิ่งมีความเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่พ่อแม่ก็นั่งยิ้ม มองความสำเร็จของลูกโอ้ลูกเราเนาะ มองทีไรมันปลื้มใจ นี่คือความสุขของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อลูกมีวัยในฐานะพอที่จะมีครอบครัว ก็ ทำพิธีแต่งงานให้ เมื่อออกจากบ้านก็มอบมรดกให้ นี่คือหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ หน้าที่ลูก เมื่อพ่อแม่ทำดีขนาดนี้ พ่อแม่ก็ต้อง มีบุญคุณมากมายมหาศาลลูกก็ต้องทำหน้าที่บางคนบอกว่าลูกไม่มีหน้าที่พ่อแม่ทำให้เกิดเท่านั้นเอง อันนั้นผิดมหาศาล พระพุทธเจ้าตรัสว่าพ่อแม่เนี่ยมีบุญคุณทดแทนอย่างไรก็จะไม่หมดยกเว้น ถ้าพ่อแม่ไม่เข้า มาทางธรรมะ พ่อแม่เพลิดเพลินอยู่ทางโลก ถ้าโลกมีวิธีการแนะนำพ่อแม่ได้พ่อแม่ ชีวิตอยู่ในโลกนี้มันก็มีความสุขแต่ว่าสักวันหนึ่ง เราต้องไปจากโลกนี้ ถ้าไปจากโลกนี้ เสบียงบุญมีความสำคัญมากๆก็เหมือนเราอยู่ในโลกนี้ถ้าเราไม่มีเสบียงเราจะไปไหนก็ลำบาก แต่ถ้าหากว่าเรามีเสบียงเราไปไหนก็สบาย ทีนี้เมื่อเราละจากโลกนี้เราไม่สะสมเสบียงข้ามภพข้ามชาติ มันก็จะมืดมน แนะนำ หรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดไปฟังธรรมะไปฟังเทศน์ไปปฏิบัติธรรมอันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำที่ดีที่สุด ทีนี้ ข้อที่สองของลูกเนี่ย พ่อแม่เลี้ยงมาต้องตอบด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ช่วยเหลือการงานคุณพ่อคุณแม่ ท่านทำมามากแล้วเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว เราจะช่วยท่านด้วยวิธีทางใดเราก็ควรจะทำ เพื่อแบ่งเบาภาระของท่าน ให้ท่านเหนื่อยน้อยหน่อย ตอนนี้ลูกแข็งแรงแล้วพร้อมแล้ว เราก็ต้องช่วยเหลือ การงานใดๆที่จะแบ่งเบาต้องทำให้มากที่สุด นี่เรียกว่าเป็นลูกที่ดี ทีนี้เมื่อ มีความสุขในชีวิตร่วมกัน ตระกูลชื่อเสียงเกียรติยศที่คุณพ่อคุณแม่ทำไว้ดีแล้วลูกๆก็ต้องทำให้ดี ลูกนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามีสี่ประเภทสามประเภท หนึ่งลูกที่ต่ำกว่าพ่อแม่ อวชาตบุตรเกิดมา ไม่สมประกอบเกิดมาบางคนก็เป็น เจ้ากรรมนายเวรของคุณพ่อคุณแม่ มาล้างผลาญคุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกข์ใจเพราะว่าอาจจะเคยทำให้ลูกคนนั้นเสียใจก็ได้มาคราวนี้ลูกคนนั้นก็ต้องมาเกิดกับเราและมาทำให้เราเสียใจอยู่เรื่อยๆทุกข์ใจอยู่เรื่อยๆจะทิ้งก็ไม่ได้ มันก็ป่วยออดออดแอดแอดเป็นพิการเออเอออาอาเราต้องดูแล นี่เรียกว่าลูกต่ำกว่าพ่อแม่ สหชาติลูกที่เสมอพ่อแม่ ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อภิชาตบุตรบุตรที่เกิดมีบุญคุณมากกว่าพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ปลื้มใจทำให้พ่อแม่มีความสุขใจทำให้พ่อแม่นี่ภาคภูมิใจในตัวลูกและลูกคนนั้น มีแต่ทำความเจริญให้แก่วงตระกูลทำชื่อเสียงให้แก่คุณพ่อคุณแม่ บางคนนะถ้าลูกออกทีวีโอ้ยลูกเราโอ้ลูกเรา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  แหมประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะอะไรเพราะว่าภาคภูมิใจในตัวลูกนี่คืออภิชาตบุตรเพราะนั้นเราจะอยู่ใน ประเภทใดก็ตามเราก็ต้องคิดว่าเราได้สร้างความดีไว้ กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ไว้เป็นการทำบุญ เพราะว่าพ่อแม่พระพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือนกับพระอรหันต์ในบ้าน ผู้มีใจบริสุทธิ์ต่อลูกลูก เพราะฉะนั้นลูกกราบคุณพ่อคุณแม่ได้ ทีนี้เมื่อ ลูกได้รักษาชื่อเสียงเกียรติยศคุณพ่อคุณแม่ดีแล้วเมื่อพ่อแม่ละจากโลกนี้ไป เรา ทำบุญอุทิศไปให้คือนี่หน้าที่ของลูกโดยตรงใครบอกว่าลูกไม่มีหน้าที่มีแต่พ่อแม่มีหน้าที่ ลูกก็มีหน้าที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยถือว่าโชคดีแล้ว ได้รู้จักว่าอะไรคือดำอะไรคือขาวหมายความว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองให้สูงส่งได้ หลวงพ่อท่านบอกย้ำบอกว่า คนเราพัฒนาได้ ด้วยการ สวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้างอย่างเช่นท่านสร้างสถาบันพลังจิตานุภาพมาเนี่ย ท่านต้องการอยากจะให้คนเนี่ยรู้จักสอนตัวเอง ครูสมาธิหมายถึงสอนตัวเอง วันนี้มีการอบรมอาจริยศาสตร์สมาธิวันสุดท้าย คนที่มาก็มาจาก หลายจังหวัดเกือบทั่วประเทศ มาเรียนอาจริยศาสตร์สมาธิพระอาจารย์ก็อยากจะอวยพรให้แก่ท่านเหล่านั้น ให้สอบผ่านทุกคน แต่ถ้าหาก โท โท ก็ ผู้ที่ทำบุญก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่เราทำบุญจะด้วยปัจจัยสี่ถ้าทำบุญด้วยปัจจัยสี่คำว่าปัจจัยสี่นี่มีอาหารน่ะ เราคิดว่าอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและก็ที่อยู่อาศัย จิตของเราต้องคิดว่าขอถวายเป็นปัจจัยสี่เราจะได้ครบได้ทั้งอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ข้าพเจ้าขอถวายปัจจัยสี่แก่พระคุณเจ้าบำรุงพระพุทธศาสนา ต้องคิดอย่างนี้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่คุณพ่อคุณแม่ของข้าพเจ้าขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเมื่อท่านล่วงไปลับไปแล้วขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งขึ้นสืบต่อไปเราก็อธิษฐานไปอย่างนี้วันนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาทำบุญที่วัดศรีรัตนธรรมารามอำเภอบางพลีแห่งนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ